สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนยามมื้อแลงครับผมก็บอกมาให้มาหน้าคือเก่าครับผม กินขนมข้าวเกรียบครับผมซื้อมานั่งกินกับปู่เลิศเพิ่นเพิ่นกำลังสิเหลาคันว่าวครับเฮ็ดยาบาวก็บาวสนูเด้เนาะบ้านเฮาเอิ้น
เรากงบาว
กงบาวครับกงวาว อ่า
มันล่ม ท่วมสิเฮ็ดบาวแลน
อืม แข็งหัวโท สองสอบอยู่บ่นี่
หืม
สอบสอบปูนบ่สองเลยเนาะ คือสนาหลังบ่
เออใส่สองศอก ติดกันแล้วพอดี
เนาะ แล้วสองอันนี่ ลูกมันพร้อมบ่
ว่ามีเบิด ทั้งลูกมันทั้งแม่มันล่ะ
ทั้งตีนมันพร้อม เสียงไก่ก็แห้งห้องแซวแซวอยู่ครับพาเบิ่งบรรยากาศครับนิดนึงยังมาสอเรา เนี่ยจอกจอกอยู่นี่หาหมูบ่ ก็หาไว้หลักไก่ เบิ่งเงาะเบิ่งครับ กินขนมมานำเด้อครับผมบอกสัตว์ก็ได้เออ เงาะเบิ่งเถียงนาเพิ่นเนาะมันหยังแหน่ แดงน้อย อื้อกล้องคือสีนี่เนาะ แดงน้อยก็ยำท่าอยู่จวกจวกอยู่บังหัน ทางหนึ่งพอลูกเพิ่นก็ลงไปลางครับแลนว่าเลี้ยงงัวครับ งัวปู่เลิศเพิ่นงัวเสิร์ชเพิ่น จักหน่อยไก่ก็กำลังสิขึ้นโลขึ้นคอนครับนี่ก็เป็นเถียงเก่าเพิ่นครับเป็นเถียงไก่ล่ะเถียงไก่เถียงงัวแล้ว ให้อยู่แบบ ฮารุฮาราเลย ฝนบ่ต้องเลยครับ บรรยากาศก็ดีครับผมหน้าติดทาง ทำเฮือนครับก็เฮือนเป็นหลังพุ่นน่ะเนาะเป็นบ้านเป็นหลังพุ่นละ ห้องนอนห้องน้ำมีไฟมีหยังครบเรียบร้อยครับผม นอนนาเบิดปีก็ได้ครับ บ่ต้องเมือบ้านก็ได้ครับเพราะว่า มันสะดวกสบาย หรือว่าก็มาถ่ายอยู่นี่ครับใส่ตุ้มกบกันน้องสาพุ่นครับ ยังกินขนมอยู่เด้อครับเด้อพุ่นละน้องสาพุ่นน่ะ พอลูกเพิ่นอยู่ข้างล่างครับเดี๋ยว จั่งสิพาไปเบิ่งเนาะ พาเบิ่งรอบๆข้าง เพิ่นเลี้ยงไก่ป่าครับสวยงามไก่แจ้ไก่ป่าครับมันผสมครับลูกผสม ก็ขันเก๊ๆแท้ดีละครับ จะแจ้จะแจ้อยู่นี่ละเดี๋ยวจักหน่อยก็เข้ามานอนว่าซั่นก็นอนนำต้นไม้นี่แหละครับผม นอนนำต้นขามแหน่นอนในเล้าแหน่ นอนอยู่ฝั่งน้ำพุ่นก็มีครับเพิ่นก็ปลูกยูคาแหน่ครับ เออพาไปเบิ่ง ไม้ล้อมครับไม้ไม้ล้อม เพิ่นก็ขายต้นไม้ล้อม ขายต้นครับแต่ว่าเขามา เขามาซื้อเอาครับ เขามาซื้อเอาเนาะ ไปพาไปเบิ่งครับไม้ล้อมพุ่นครับ แต่ก่อนปลูกหญ้าครับ เดินนี่เนาะเอิ้นเดินนี่บริเวณนี้ปลูกหญ้าครับตอนนี้นี่กก กกบกครับกกกระบก ต้นหนึ่งเขามาขุดล้อมเขาขุดไปแล้วครับต้นหนึ่ง ก็เหลือต้นหนึ่งนี่ครับ อากาศที่รอแบบว่าให้มันแตก ใบแตกนั่นก่อนครับ ก็จั่งสิขุดเขาล้อมไปจั่งซี้ก่อนแล้วก็ก็จั่งสิมาเอาครับแต่ละปีครับขุดล้อมไว้ทิ้งไว้ต้นแบบว่าบ่ตายเนาะครับเนาะ ก็สิขุดยากแหน่นิดนึงครับเพราะว่าเป็น ดินหินแห่ครับ ดินลูกรังแดง นี่ก็ติดถนนครับรถแล่น ผ่านขึ้นไปข้างบนกับบ้านเขืองบ้านสมบูรณ์หนองเต่าครับตำบลหนองเต่า ออกเอ่อปทุมราชวงศาได้ครับ มาเสียงม่วนแท้น้อไก่แจ้ จะได้ใกล้สิได้แล้วบ่ เราบ่าวเราวงบ่าว
โอ้ยยังอยู่
มันสิบ่อ่อนโพดบ่
เอาก็ได้กงหนึ่งจัก
นี่พอดีพอดีพอดีมันสิอันนี้โพดเดี๋ยวมันสิอ่อนโพด
ก็ได้กงหนึ่ง
นี่แหละพอดีแล้ว บางหามันจะแข็งทรงแข็งจักหน่อย เอาว่าครับย้อนยุคคือกัน ทั้งพุ่นพ่อลูกเพิ่นไปแล่นราวอยู่ครับผมว่าสิลงไปเบิ่งเพิ่นอยู่เนาะเบิ่งเลือดได้อันหนึ่งเนาะจะขึ้นมาเบิ่งเพิ่นอีกครับว่าเพิ่นสิเหลาได้จักอันมื้อนี้สิแล้วบ่ คือสิแล้วแล้ว <laughs> เอาเอาเอาพาเบิ่งบรรยากาศหน้าปู่เลิศครับผม
เอามือละกงนี่ละ
หน้าปู่เลิศก็จังซี่ครับเป็นตาอยู่เป็นตาเซา
เรียกหลาย
เป็นตาอยู่เป็นตาเซาครับผมสบายธรรมชาติ
ทายไปเรื่อยๆฮอดเตาถ่านกู <laughs> ก้นทวนทวน
บ่ลงละติ
ลงแล้วแล้ว
เมื่อคือยังยังบ่ได้จูดอยู่
โอ้ยจูดใหม่แต่เมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืนก็บ่ได้อยู่เนาะก็ไป พบแพทย์
พอดีแล้วไป ได้ทายเอาหุ่นกันเลย ทายบ่าวพร้อม
โอเคไป ของต้นชมก็กำลังงามครับ พาไปเบิ่งพ่อลูกเพิ่นแล่นว่าวกันครับผม ผิดกันแล้วบ่จักคือ นี่ก็เป็นเฟืองเป็นฟางครับฟางก้อนเนาะไว้หางัวกินงัวก็มีอยู่ประมาณสัก แปดตัวเก้าตัวครับ ราคาตกครับผมซื้อมาแล้วราคาตกเพิ่นก็เลย เลี้ยงไว้ เพิ่นมีที่กว้างขวางนะมีนาหลายไร่ครับ ข้างบนติดถนนครับข้างล่างติดลำห้วยครับ แล้วก็มี บ่อน้ำบ่อปลาเมื่อวานถ่ายเอ่อ อยู่นี่แหละครับใส่ตุ่มกบ บ่มีกบครับเมื่อวานนี่ตั๋วกันครับผม ตั๋วหลอกกันโยนขี้หินลงไปกบตนกบตนเอ่อกบตนน้ำ เอากันอีกอีกหน่วยหนึ่งครับสา อยู่พุ่นหน่วยหนึ่งครับในป่าพุ่น แล้วก็อยู่ทงอีกหน่วยหนึ่ง เอิ่นเป็นหน่วยเนาะเอออยู่นี่สองไหม สองบ่หนึ่งสอง บ่แน่ใจต้องไปเบิ่งก่อนครับยังยางเบิ่งจำบ่ได้ ก็ได้เก็บน้ำน้ำ ถึงหน้าแล้งครับผม <coughs> โอ้ขอแบบ มาถึงหน้าแล้งก็แถวนี้ก็บ่แห้งครับผมพออยู่ได้ครับ นา กกแถวนี้ต้นกระบกใหญ่หลายครับต้นนี้ก็ เขาเจ้าเพิ่งเอาไปคือกันครับผม เขาซื้อไว้แล้วเขาเพิ่งมาเอาเนาะ หลุมนี้เนาะเขาก็เขาเจ้าก็เลือกครับแถวนี้ก็กระบกมันก็ต้นงามๆกันหลายครับผม เพราะว่าส่งลงทั้งใต้พุ่นล่ะครับส่งลงทั้งภูเก็ตไปรีส่งรีสอร์ทพุ่นแหล้วเนาะ ก็สิต้นประมาณนี้ครับต้นกระบก หลายต้นอยู่ครับเพิ่น เพิ่นจำหน่ายออกเนาะอ๋อมีสองสาสาสองหน่วยครับ โอ้พ่อลูกอยู่พูนครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ ต้นหรือสองต้นนี่แหละ ที่เขาเจ้าเอาไปแล้วก็เหลืออยู่กลางธงครับต้นนั้นยังบ่ออกอยู่ เดี๋ยวเบิ่งพ่อกับลูกมันอันนั้นก่อนนะครับเนาะ จะมีต้นตายมันนั่นไม่นี่ครับ ถามว่ามาอยู่นี่ครับ แปลกตาไปหลายครับผม บ่ค่อยได้มาบ้านเนาะมาปีละเทื่อก็ทุกอย่างก็แปลกตาไปครับ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเด้อนี่ก็เป็น เอิ้นไร่นาเนาะ น้อยๆในๆครับผม เพิ่นก็มาไถมานั่นออก ก็เป็นไร่ใหญ่ มีต้นคำหวานแต่ก่อนอู้สมัยเป็นน้อยเลี้ยงงัวอยู่ครับ มาลักบักคำหวานปู่เลิศนี่แหละ ยามนั้นครับยามแล้ง ต้นนี้เขาเจ้าว่าสิเอาคือสิบ่เอาแล้วครับคือกกบกต้นนี้ นี่ต้นจิกครับบ่ฮู้ว่าภาคกลางเพิ่นเอิ้นต้นหยังเนาะ บ่แน่ใจคือกันครับ แต่ว่าเห็นปลูกอยู่หน้า เอ่อศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะคือกันครับผม อืมเตาถ่านครับเพิ่นบอกมาเบิ่งเตาถ่านแหน่ว่าโอ้ยไหม้ลงหลายครับ ก็ไม้กระบกนี่ครับผมไม้กระบกก็เป็นถ่านดีครับแน่นดี ถ่านเด็บแบบกล้าดี มันลงแล้วติดง่ายๆครับทำเฮ็ดหน้านี่ครับ เฮ็ดหน้านี่ติดง่ายเพราะว่าควันเอ่อลมมันช่วยเป่าไฟเข้า เตาถ่านครับ ได้เทื่อละประมาณกับยี่สิบกระสอบครับผม ถ่านติดแล้วครับกลิ่นควันออก ลืมเลยแต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดน้ำส้มควันไม้ไว้ครับ เฮ็ดน้ำส้มควันไม้ไว้สิได้แหน่อยู่ครับโพดผักคนนั้นคนนี้ นี่ครับต้นมะขามหวานในตำนาน เหลืออยู่ต้นเดียวครับแต่ก่อนแถวนี้เป็นต้นม่วงเบิดครับ เป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่ก่อนมาขึ้นมาปีนมาลักของเพิ่นครับ มาลักกินหลอยกินแต่ก่อนมันหวานทุกมื้อนี้มันส้มแล้วบ่มีไผแตะมันแล้ว ก็เลยเก็บไว้มันเก็บไว้เป็นเอ่อ อนุรักษ์ไว้ครับ แต่ก่อนหวานครับต้นนี้หวานหลาย สองพ่อลูกเพิ่นแล่นว่าวกันครับ แน่นอนหลายบ้านตั้งอยู่พุ่น เลยแสดงเลยน้องผู้ไปนิดนึงครับ หาเกษตรซะก่อน ถุงเงินถุงทอง บ่หันมีบักถุงหนึ่งครับมันแล่นใส่มันหายบักนั้น บักนี้บ่หายปานใดครับ ไปไปลงไปแล่นวาวซอย มามาตามมา ลมกำลังมาครับผม พุ่นละครับฟากพุ่นกะข้ามห้วยไปก็คือเป็นนาครับผมที่มาถ่ายคือคนละฟากห้วยกันเลยครับย่างข้ามตรงนี้ได้มี มีขัวไม้สะพานไม้ครับเขาเอิ้นขัวเนาะ อีสานก็เอิ้นขัวครับฝั่ง สปป.ลาวมันก็เอิ้นขัวคือกันเป็นสะพานไม้ครับข้ามได้ครับ ข้ามไปหากันก็เป็นนาแหละครับผม เป็นตรงที่มาใส่มาดักบ่งหนูครับ ข้ามไปนี่ คือจังเออเทื่อนึงแล้ววังหันนะ เออบ่ขึ้นบ่ โอเคครับเดี๋ยวไปซอย แลนบาร์ก่อน ครับผมกำลังสิไปส่งว่าวให้น้องครับผมให้น้องให้หมู่นี่แหละ ส่งว่าวอยู่บ้านเอิ้นเอวว่าว มีสนูนำครับผมสนูว่าวนำข้างบน เห็นแค่นี้ครับว่าวมันก็สิประมาณ พุ่นละครับ สูงท่วมคนพอดี มิดตัวแล้วครับเดี๋ยวหางว่าวก็ยังพุ่นเนาะครับหางว่าวมา เกือบสามสิบเมตรมันละครับความยาว นำกันมาโอ้ยตาบแล้วตาบอีก ว่าวก็ได้ ใส่กระสอบปูนครับผมถุงปูนตาบ ว่าว บรรยากาศกำลังมืดครับเมื่อคืนมาบ่ได้มาแล่นนำเนาะ ลงครับยังเว้นมันบ่มีลม ดื้อดื้อดื้อดืนดื้อดื้อดื้อดืนล่ะครับจังหน่อย โอ้ยมาเตอแท้ โอ้ยหมานี่เหยียบหมาซะเนาะ ท่านหน้าก็สูงสูงครับ เป็นเม็ด เอาลงรางดิ ซื้อนี่เนาะ เอาซื้อนี่เนาะ คือขึ้นเทิงบ่ โอเคครับเดี๋ยวลงรางครับเบิ่งในคู่เท่านนะ ไอ้ครับเดี๋ยวเอามือเดี๋ยวดึงสายเสือกพร้อม ปิดคลิปจักนิดนึงครับ ครับตอนนี้ก็แยกหางว่าวออกจากกันครับที่ได้เพื่อความสวยงามตอนขึ้นทั้ง ฝากครับผม โอ้ยางกันยางยากครับผมคันแท่หน้าสูงไหล ก็หางว่าวก็เฮ็ดจากผ้าจีวรผ้าครับ ของขลังต้องบินที่สูงครับของดีต้องบินที่สูงครับ ใส่ผ้าจีวรเกาผ้าครับผม มาวาว วาวสนู เดี๋ยวมาฮอดแล้วครับเดี๋ยว อาจจะตอนขึ้นอาจจะบ่ได้เบิ่งครับเพราะว่า มือเดียวเนาะมือมือกล้องครับ เดี๋ยวสิเบิ่งเนาะ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว เบิ้ลล่มก่อนละเนาะ แสงอาจจะเบิ้ลแล้วครับผม ในเงาล่างๆเนาะ มาเลื่อยขึ้นครับผม ผู้ลาผู้แลนก็อยู่พุ่นห่างกันประมาณสักห้าร้อยเมตรแล้วครับ กับตรงที่ผมยืนอยู่นี่เนาะ ตอนสัตว์ป่าขึ้นของหันกะ ติดขัดกันเลยพี่เทคนิคพิเทคนิคนิดหน่อยครับผมผิดพลาดทางเทคนิค แต่ว่าวาวที่อยู่บนล่มบนบ่ยังบ่มีอยู่ครับ เสียงสนุว่าอาจจะเบานิดนึงครับผมเพราะว่าล่มอยู่เหนือ เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับบ่คือมื้อนั้นครับผมบ่ได้ติดไฟครับมื้อนี้ วัยรุ่นวิ่งว่าว ว่าก็อยู่พุ่นละครับผมติดลมละครับแต่ว่าก็เชือกยังบ่เวิร์ดครับผม แต่ก็พอได้อยู่เนาะ เสียงสนุกบ่ค่อยดังครับผมบ่ค่อยม่วนคือเขา ครับเมนูแรงครับปู่เลิศที่จัดการเมนูแรงเฮาป่นกุ้งครับ พี่น้องกุ้งสิบบาทครับป่นใส่บักกอก ตำป่นกุ้ง สิแซ่บอยู่บ่จ๊ะคือ
แกงหน่อไม้ก็มีเด้อนี่นี่นี่แกงหน่อไม้นี่อีสานบ้านเฮาอาหาร
นะ เออ เอ
แกง้หน่อไม้
ยเด็ดสุด แซ่บสุดบ่ใส่ผักกะแยงก็บ่จะกินแล้ว
สิใส่ ใส่อยู่
อืม
<laughs> ใส่แซ่บๆนั่นล่ะ
แล้วเบิ่ง วิธีป่นกุ้งปู่เลิศเพิ่น
โอ้ยยากแล้ว โอ้ยจักหน่อยมันเติดมันล่มแห้งมันฝืดๆเลยเนี่ย
ใส่กุ้งเลยพริกป่นบ่
โอ้ยมันยังไตอยู่เว้ยมันไปสอนระวังแรกนี่ก็คือได้งาม
ว่าสิดูเดือกปานนั้นบ่
เทิน
คือบ่มีเงียคันสอนติ
บ่มีแล้วสอนแยงเนาะเรียกเอา
มีแหน่อยู่ติ
กันว่าใส่
โอ้ยมีเงียอยู่ เออสอนหั่นล่ะ
กัน ว่าใส่อันนั้นวะคันใส่แต่เช้ามันก็ขายเบิดละตัว
อุ้ยพอกินเติบสิบบาทเนาะ ป่นกุ้งพี่น้องป่นกุ้งใส่มะกอก
โอ้ย
เอาล่ะเว้ย อาบน้ำอยู่บ่คือบือ <laughs> เคยอาบแล้วล่ะติ ปีใหม่จังอาบก็ได้ตัวบ่ยากตัว น้ำซื่อๆเออปีละเทื่อก็พอแล้ว
ปีละเทื่อบ่
น้ำมันก็ตากฝนเอา
โอ้ย ครับ
ฝรั่งเขาแหงบ่อาบน้ำ เขาตากแต่แดด
พวกแขกมันสิอาบน้ำไส น้ำล้างมือก็พอแรงแล้ว
ห่วย มัน คำมากอกเนี่ยมันใส่อะไรอยู่บ่อ้วน
ได้บักกอกดิบเออ
มันดิบเด้
ใส่ได้อยู่ แต่มันบ่ค่อยส้มปานใดเดะ
ฝานบ่
เออ ใส่โลด ใส่หน่วยเดียวก็ได้
หน่วยเดียวเลย
อืม
แต่มันเดียวเอาบักนาวมาผูกเอา
คันบ่ส้มเออ บักนาวโพะเอาก็สิแซ่บอยู่
หลายก็สิใส่หลายเนาะ
ไปแล้วมัน
สามหน่วยพู้นแหล้ว
บ่ สอง
นี่
จั่ง
หน่วยมันบ่
เป็นต้นก็
เข้ากัน
ดีปานใด
สิใส่เป็นต้นบ่เดี๋ยวมาให้
มันยังบ่สุก ข้อยไปต่อยมื้อนั้นตำบักหุ่งอยู่น่ะ พอดีล่ะปีใหม่ค่อยเมือ หลังปีใหม่นี่พอดีสุก
อุ้ยหน้าลิ้นท้องหน้านี่มันสิไปอึดบ่เดียว
เออ
ต้นนั้นมันบ่สูงนี่ล่ะพ่อใหญ่เลิศมันอยู่ข้างทาง
ต้นดี
กูปีกูไปเอา
มันบ่สูง
ต้นใต้ข้อขอพ่อใหญ่แก้วนี่แล้ว
เจ้าไปเอามาให้ที่
บ่คิดอยาก <laughs>
แซ่บอยู่ตัวเอาอีอ้อเอาเมียเขาอีอ้ออีหน่อยเอาคู่ปี
เจ้าไปเอามาให้
คันมันหน่วยใหญ่ เนื้อหลายหลาย นวลหลายหลายไคแหน่เดะบีบเออ
หน่วยใหญ่นี่แหละ
ใส่ต้มปลาใส่ต้มนั่นก็แซ่บเดะเขาว่า ใส่แทนส้ม ใส่หยังแหน่ล่ะ
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่มะกอก ใส่
ใส่บักข้าวคั่วใส่บักพริกผง
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บเลย อิหยังเว้ย
ต้ม
ว่าคักบ่
ส้มผัก เปรี้ยว เปรี้ยวผัก กล้องก็คันซูมใกล้ก็บ่แจ้ง
ไอ้
พริกผง
อื้อหือ
อิหยังเธอ
น้ำปลา
เล่นเกมบ่บ่ชนะ
มัน
ก็ยังรู้หม้องมันอยู่อยู่ อยู่เรือนนั่นหายายทองก็แล้วจัดแหล้ว ต้องให้หาให้ ใส่หลายแซ่บหลาย เผ็ดหลาย
ยายทองบ่กินบักพริกเว้ย ก็พอทอดกัน
เออแม่น บัด
มันสิมี
บัดตำบักหุ่งให้กินใส่สี่ห้าหน่วยก็กินนำอยู่เดะล่ะ
กิน
เออ
ตำบ่
คันผู้ คัน คันเฮ็ดให้กินนำกันเองบ่กินยังว่า โอ๊ย งึดหลาย กลางวันก็ตำบักแตงสู่กิน มีแจ่วยายสำแหล้วจ้ำอยู่ว่า อือ
เอ๊ะ ผักหอมก่อน
ฮ้วย อย่าว่าเว้ย สร้างบ่คันบ่คาย
โอ้ยอาบแล้วเรียกว่าหันหันกัน
ถ้าตัวเจ้าบักนาวในสวน
เราล่ะทั้งเช้าทั้งแลง เปรี้ยวผักครับผม เปรี้ยวผัก ส้มผักครับผม ผักเสี้ยนซ้ำ อย่างดีเลย กินแบบบ้านบ้านครับ มือเลยครับผม เดี๋ยวพริกหน่วยจักหน่อย พริกโพน อำ อืม จัดว่าเด็ด
ปากกาเข้ม
เอาไปหน่วยครับ พริกโพน โอ๊ย เงาบัง แซ่บอยู่ครับ สิหาพันธุ์ปลูกอยู่สุพรรณอยู่
เครื่องสอบเนี่ย
หาเม็ด หาเม็ดไปปลูกสุพรรณมันเป็นกับพริกกะเหรี่ยงมันบ่ค่อยอันนี้
ว่านี่ว่า ไพ่ไปเลยจะขายคนบ่
อุ๊ย
อิหยังพ่อ
รถมา รถไปครับ
อื้อหือ
แกเขาว่ามันแก
แซ่บสุด เผ็ดจี๊ด
อืม
ว่าสิ
การใส่ผักใส่ผักไงหอมหอ
หอม
ว่าเสียวบักดิ
เป
ผักกะแงะ
หอมสะระแหน่
ว่าเสียวบักดินไม่ไม่เจ้าก้อย
ว่ากินไม่มีอยู่นี่ นี่ขั่วเอาได้อัน
ไปต่อยเบิ่งมันแข็ง
อยู่เฮียนบอกว่า
แห้งเบิดแล้วบ่มีไผกินยังวะปลูกไว้ก็ได้ ผู้กินก็ตายปลาล่ะ
มันบ่ได้ล้นเว้ย
บ่แล้วต่อยลงมาเนี่ย บีได้แล้ว
บีกิโลที่ไปเอาที่อยู่ในตู้เย็น
บ่อันนี้แหมบีผ่าเครื่องบีเครื่องเปียกมันน่ะแหมจีกเปียกมันน่ะ
อือฮึ
ไอ้ที่ว่า ผมบ่กด
โอ๊ย สั่งว่าแซ่บอยู่เดะอิหยังนี่
นี่นี่นี่ เอาลองเนี่ยตำปีบัก ตำปีบักหน่อย
โอ้ยขี้สุแล้วเนาะมื้อแลง
ก็บ่สุดยอด
ตำปีครับตำหัวปีบาดนี้ ไอ้วิสานบ้านนาคายเครื่องบ่จักคือ อืม อื้อหือใส่ปูน้อย
สุดยอด
เข้มนี่ใจร้องขอชีวิตเลยจ๊ากเลย
ยอดสุดยอดเลย
อยู่ใกล้กุ้งบ่ได้ดอก ปลาแดกหยังปลาแดกต้มรึปลาแดกดิบ
ปลาแดกดิบนี่
เอ้ยเข้ากันมันหยัง
ปลาแดก หมูดองสามปีเลยปลาแดกนี่หอม
อืม มีเจ้าของพร้อมนิดนึงธรรมดาแซ่บ ได้โปรตีนเพิ่มอีกนิดนึง เอ้ยแค่นั้นตัน เพราะว่าจะเพิ่มมะกอกโอ้ยเพิ่มบักนาวอยู่นี่ แซ่บบ่บ่เลิศสุด
แซ่บหลาย
สุดตีนสุดมืออยู่หั่น
จางจังหน่อย
นั่นแหละ
เพิ่มอีกจักหน่อย
โอ้กลิ่นหอม ลืมๆนั่นยังนอนหัวหน้าดอนยังว่าเอาไปเนาะ หอมหลาย
เอาหน้ามันสุดจังหน่อยกัน
แล้วเบิ่งเชฟปู่เลิศเฮ็ดต่อ ใส่ผักหอมนะครับผมบัดนี้
ใส่ต้นหอม
ใบหอมหอม โยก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 ก็แซ่บเสย
เอาแล้ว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 
อืม หน่อยนี่เชฟ อาหารป่า สุดเท่านี้ แซ่บเสย อันนี้ ผักกระเดากับใบลิ้นไม้ อุ้ยเข้ากันอำลำ
อุ่นเนี่ยเสียง อืม
ข้าวเหนียวร้อนๆจำเบ๊ะจำเบ๊ะโอ้ยหายกว่าลาบปลา
เอาไป ย่างดี อุ้ยนี่ก็แข็งลงมา
ครับก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เสร็จก็กำลังเก็บสำรับสำเร็จอยู่เนาะ เรียบร้อยแล้วครับผมมื้อนี้ก็ เดี๋ยวจักหน่อยนั่งคุยกันจักคราวก็สิได้ไปไหนมานอนเนาะครับเนาะ เบิดปู่เลิศแซ่บสุดจังว่าโอ้ยจังว่า
โอ้ยเขาหนึ่งคนหอนไปสิบ่กิน
ก็ฮ้อนคือกันของว่าหั้นก็ได้
บ่อุ่นดอกกันตัวมันตัวนี้เอาข้าสินี่บ่
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ถ่ายทำให้เบิ่งเท่านี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกำลังแรงใจให้ด้วยครับเด้อกินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งคุยกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวกลับบ้านครับผม ก็ขอบคุณครับสำหรับชมมาติดตาม
เขาเรียกก็ยังเกียหมาบัดแมวสองตัวขุนนั่งนอน
ก็ พ้อกันคลิปต่อไปครับผมโชคดีมีความสุขราตรีสวัสดิ์ครับ อันนี้
บ่นอนง่ายไปหน
อะไรนี่คนอิ่มนะครับที่นี่หมา ให้หมาครับหมากินที่นี่ หมาฝรั่งกินข้าวเหนียวจ้า
โต๊ะ
คนมากนั่น เรียนใส่ แกหน่อยก็ยังบ่นอนครับคนคนบ่นอนก็บ่นอนครับแกหน่อย กำลังพอขัวพอดีเลยนี่ ขัวใส่ใบกระเดาขมๆ
เออคนมันอยากแลน
โอ้ยบักต้ม ก็ยื่นครับเนาะต้มเนาะ วันห้าปีแล้วบักต้มนี่
หก ที่เจ็ดล่ะ
หุ่นนะ
ได้แปด
ว่าแต่ปีพอยิ่งตาย
หุ่นนะ ตอนที่เกาเจ้าของบ่ได้ <laughs> โอ้ยต้มจักหน่อยมึงหนาวมึงสิอยู่ได้ นอนในโอ่งนะมึง
มารถต่ำสามเที่ยเลยยองลำต่ำไป
สี่เว้นดิ
นั่นแหละครับ
รถอีแตกเจ้าสองเทื่อผมตัวรถปกติ
ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ บ๊ายบาย